กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการทัฟก้า LAW TV วันนี้เราจะมาโปรโมท ชแนว LAW TV นะ เป็นเครื่องใหม่ของผมเองนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามตรงนี้เลยนะครับ แล้วถ้าไม่อยากให้พลาดคลิปใหม่ๆก็กดกดตรงกระดิ่งเลยนะครับ แค่นี้คุณก็สามารถ ดูช่องนี้ในการแจ้งเตือน ส่วน วิวิธีหาช่องนี้นะครับ ไม่แปะลิงก์นะ ไม่รู้ลิงก์จะทำไง นี่ครับ นี่ คุณเข้ามาในช่องนี้นะครับ เป็นช่องของพี่ผมเองเลยครับ คุณเข้ามาคลิปแรกเลยนะ โปรโมทช่องผลบอลทีวีคุณเลื่อนมาข้างล่างนะครับ นี่ครับ จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ คุณกดเข้าไปที่รูปมันเลยนะครับ กดผิดนะครับ นี่ครับทัฟก้า เอ้ยไม่ใช่ LAW TV นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ทัฟก้า LAW TV ด้วยนะครับสำหรับนี้ สวัสดีครับ